สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับวันอัฐมีบูชา จะมีอะไรกันบ้าง ไปรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
วันอัฐมีบูชา ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานได้แปดวัน ถือเป็นวันสำคัญในพระพุทธศาสนาวันหนึ่ง ตรงกับวันแรมแปดค่ำ เดือนวิสาขะ หรือเดือนหกของไทย ความสำคัญ เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จปรินิพพานไปแล้วเจ็ดวัน มัลลกษัตริย์แห่งเมืองกุสินารา พร้อมด้วยประชาชนและพระสงฆ์อันมีพระมหากัสสปะเถระเป็นประธาน ได้พร้อมกันกระทำการถวายพระเพลิงพุทธสรีระ ณ มกุฏพันธนเจดีย์แห่งเมืองกุสินารา เมื่อวันแรมแปดค่ำ เดือนหก ซึ่งนิยมเรียกกันว่าวันอัฐมีนั้น เมื่อเวียนมาบรรจบในแต่ละปี พุทธศาสนิกชนบางส่วนได้ประกอบพิธีบูชา มีการเวียนเทียน แต่ไม่ทั่วไปทั้งราชอาณาจักร โดยจะประกอบพิธีในบางวัดเท่านั้น ตามแต่ความศรัทธาของท้องถิ่น
ประวัติพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในพุทธประวัติ พิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพมีขึ้นในวันที่แปดหลังจากพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จปรินิพพานใต้ต้นสาละ ราตรีสิบห้าค่ำเดือนหก โดยพวกเจ้ามัลลกษัตริย์จัดบูชาด้วยของหอม ดอกไม้ และเครื่องดนตรีทุกชนิดที่มีอยู่ในเมืองกุสินาราตลอดเจ็ดวัน แล้วให้เจ้าพวกมัลละระดับหัวหน้าแปดคนทรงเกล้านุ่งห่มผ้าใหม่ อัญเชิญพระสีระไปทางทิศตะวันออกของพระนครเพื่อถวายพระเพลิง พวกเจ้ามัลละถามถึงวิธีปฏิบัติพระสีระกับพระอานนทเถระ แล้วทำตามคำของพระเถระนั้นคือ ห่อพระสีระด้วยผ้าใหม่ แล้วซับด้วยสำลี แล้วใช้ผ้าใหม่ห่อทับอีก ทำเช่นนี้จนหมดผ้าห้าร้อยคู่ แล้วเชิญลงในร่างเหล็กที่เติมด้วยน้ำมัน แล้วทำจิตกาธานด้วยดอกไม้จันทน์และของหอมทุกชนิด จากนั้นพวกเจ้ามัลละระดับหัวหน้าสี่คนสาทรงเกล้าและนุ่งผ้าห่มใหม่ พยายามจุดไฟที่เชิงตะกอน แต่ก็ไม่อาจทำให้ไฟติดได้ จึงสอบถามสาเหตุ พระอนุรุทธะพระเถระแจ้งว่า เพราะเทวดามีความประสงค์ให้รอพระมหากัสสปะและพระภิกษุหมู่ใหญ่ห้าร้อยรูป ผู้ทรงกำลังเดินทางมาเพื่อถวายบังคมพระบาทเสียก่อน ไฟก่อนจะลุกไหม้ ก็มีเทวดาเหล่าเคยเป็นโยมอุปัฏฐากะของพระเถระและพระสาวกผู้ใหญ่มาก่อน จึงไม่ยินดีไม่เห็นพระมหากัสสปะในพิธี และเมื่อพระภิกษุ หมู่ห้าร้อยรูป มีพระมหากัสสปะเป็นประธาน เดินทางมาพร้อมกัน ณ ที่ถวายพระเพลิงแล้ว ไฟจึงลุกโชนขึ้นเองโดยไม่ต้องมีใครจุด
หลังจากที่พระเพลิงเผาไหม้พระพุทธสารีระทั้งหมดแล้ว บรรดากษัตริย์มัลละทั้งหลายจึงได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุทั้งหมด ลงในหีบทองและนำไปรักษาภายในนครกุสินารา ส่วนเครื่องบริขารต่างๆ ของพระพุทธเจ้าได้มีการอัญเชิญไปประดิษฐานตามที่ต่างๆ อาทิ ผ้าไตรจีวร อัญเชิญไปประดิษฐานที่แคว้นคันธาระ บาตรอัญเชิญไปประดิษฐานที่เมืองปาตลีบุตร เป็นต้น เมื่อบรรดากษัตริย์จากแคว้นต่างๆ ได้ทราบว่าพระพุทธเจ้าได้เสด็จดับขันธปรินิพพานที่นครกุสินารา จึงได้ส่งตัวแทนไปขอแบ่งพระบรมสารีริกธาตุเพื่อนำกลับมาสักการะยังแคว้นของตน แต่ถูกกษัตริย์มัลละปฏิเสธ จึงทำให้ทั้งสองฝ่ายขัดแย้งกัน และเตรียมทำสงครามกัน ในสุดเหตุการณ์ก็มิได้บานปลาย เนื่องจากโทนพราหมณ์ได้เข้ามาเป็นตัวกลางเจรจาไกล่เกลี่ย เพื่อยุติความขัดแย้งโดยเสนอให้แบ่งพระบรมสารีริกธาตุออกเป็นแปดส่วนเท่าๆกัน ซึ่งกษัตริย์แต่ละเมืองทรงสร้างเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุตามเมืองต่างๆ สำหรับกรณีของกษัตริย์เมืองโมริยะนั้น ได้ส่งผู้แทนมาหลังจากที่โทนพราหมณ์แบ่งพระบรมสารีริกธาตุทั้งแปดเมืองไปแล้ว จึงได้อัญเชิญพระอังคารไปแทน ส่วนโทนพราหมณ์ก็ได้สร้างสถูปบรรจุทนานที่ใช้สำหรับตวงพระบรมสารีริกธาตุสำหรับตนเองและผู้คนที่สักการะได้กล่าวไป
ประเพณีวันอัฐมีบูชาในประเทศไทย พบประเพณีการถวายพระเพลิงพระบรมศพจำลอง มีเพียงบางวัดเท่านั้น เช่น วัดบรมธาตุทุ่งยั้ง อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ โดยประเพณีนี้มีมาตั้งแต่เมื่อใดไม่ปรากฏ ในปัจจุบันประเพณีนี้ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐ และเอกชน โดยจัดเป็นงานวันอัฐมีบูชารำลึก เมืองทุ่งยั้ง ณ วัดบรมธาตุทุ่งยั้ง อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นประจำทุกปี โดยกำหนดจัดงานในวันวิสาขบูชา คือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ถึงวันแรมแปดค่ำเดือนหก รวมเก้าวัน กิจกรรมภายในงานมีการแสดงแสง สี เสียง ตั้งแต่พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพาน จนถึงพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระพุทธเจ้าจำลอง มีประชาชนชาวจังหวัดอุตรดิตถ์และจังหวัดใกล้เคียง เข้าชมเป็นจำนวนมาก
ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟัง สำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ